มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งจ้ะ เลยมาเผาขยะอยู่ริมน้ำเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็น้ำลงค่ะ น้ำลงได้เยอะเลยค่ะ ป้าพี่น้องเบิ่งติล่ะ ปั้นคันแทเนาะ ปั้นคันแท กันไอ้พืชน้ำเข้าไปในหม่องย่างเล่นเนาะจ้ะ ป้าพี่น้องวิวมางามแท้ ผู้ถ่ายทำก็อยู่หม่องเก่านี่แหละค่ะ เมื่อคืนนี่ก็มาเก็บภาพไอ้แสงเหนือเด้อค่ะ อยู่หม่องนี่แหละ แต่เมื่อคืนนี่น้ำขึ้นเนาะค่ะ มันเลยลงมาบ่ได้จ้ะ ป้าพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ที่เอาภาพเก่าๆมาให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมันบ่คือเก่าเด้อจ้ะ ป้าพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ เวลาแดดออก บ้านเฮาก็สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องจ๋า จ้า ปื๊ดพี่น้อง สมางามคักแท้ มื้อนี้คลื่นบ่มีเด้อจ้าเด้อ คลื่นลมอ่อนๆจ้ะ ลมอ่อนๆ พอไอ้คลื่นน้ำไอ้พัดไสวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มาเบิ่งเด้อ <coughs> นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องจ๋า งามงามพี่น้อง เบิ่งหมู่บ้านไอ้ฝั่งพุ้นเนาะค่ะ ตอนหมอกมาหมู่บ้านฝั่งนั้นก็บ่เห็นเด้อจ้ะ อุ้ย ขอโทษค่ะ อันขยายไวโพด ปื๊ดพี่น้อง เบิ่งภาพสะท้อนจ้า ป๊าดโถ ปะโถ ปะถังกะละมังคุพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องจ๋า คืองามคักแท้หือ สุดยอดเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ๋า พี่น้อง สมางามคักแท้จ้ะ ค่ะ เฮายืนอยู่คนละหม่องเนาะค่ะ ภาพที่ได้มันก็เป็นต่างๆไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความงามแล้วแต่ผู้ชมสิตัดสินใจเด้อจ้ะ ผู้ถ่ายทำก็คิดว่าภาพงามละจ้ะ ก็เลยเอามาให้หมู่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย เอาหม่องนี่ดอกให้หมู่เบิ่งจ้ะ มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งภาพสะท้อน ป๊านภาพวาดพี่น้องเอ้ย ภาพวาดยังบ่งามเท่าของแท้เด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า มาเบิ่งนำกัน เอ้ย อีหยังล่ะนี่ อีหยังล่ะนี่ ป๊าดพี่น้อง คุณปอรินก็มีแต่ภาพธรรมชาตินี่แหละค่ะ เอามาให้หมู่เบิ่ง เฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นนำเพิ่นดอก ได้แต่ถ่ายรูปนี่แหละจ้ะ ได้แต่ถ่ายวิดีโอนี่แหละจ้า คันว่าหมู่ว่างามก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า เบิ่งให้แหน่ อุ้ย มาเบิ่งฝั่งนี่จ้ะ อีหยังล่ะมางามแท้ฝั่งนี่ ฮะ มันเป็นอีหยังล่ะนี่ ป๊าดโถ โอ้ย ควันเนาะจ้ะ ควันจากไอ้การเนาะค่ะ ควันเพิ่นปิวไปทางนั้น ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ย มางามคักแท้หือ โอ้ย ใจสิขาด ร้อนๆ ล่ะจ้ะ กับความงามเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้อยากมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจ้า